สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาปอกขนม
ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มากขอบคุณลุงยังกับป้าแก้วด้วยนะคะ ที่เอาขนมมาฝากเรานะคะ ให้เอากลับมาจากกรุงเทพเอ้ยให้เอากลับมาจากน่านเนาะเราก็มาถึงกรุงเทพก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะมาปอกใหญ่มาก
มามา มา
อ่ะ
อะ
ลุย
มีทา
ทานน้ำมันค่ะ
เดี๋ยว
ทาอะไร
มีทาน้ำมันกับครับน้ำมันพืชนะน้ำมันพืชเนี่ย
หรอ รู้ได้ไงว่าต้องทาน้ำมัน
เอา
ยางไง
ก็เห็นแม่ค้าเขาทำ
อ๋อ
ต้องทาน้ำมันพืชกับครับ
เออมันเป็นยาง
เป็นแบบนี้นี่เอง ลูกใหญ่มากพระเจ้า
อืม
อะไร มันเป็นบ้าอะไรมะ
หมูร้องหมูร้อง
เออ
โจมันเป็นบ้าอะไร
เป็นบ้า
ข้าหมูหมูร้อง
หมูร้อง
เออ
ตกใจหมด
มือลื่นมือลื่นนะครับ
โอ้เอามีดออกมาเยอะขนาดนี้
มาว่ากระดาษทิชชู่ไม่ได้
เออ เธอกระดาษทิชชู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
อ่าไม่เป็นไร
จบเลย
ไม่เป็นไร
ทุกคนการปอกขนุนจะสำเร็จหรือเปล่า
ไม่ได้ง่ายนะปอกขนุนเนี่ย
หรอ
ปอกทุเรียนยังง่ายกว่า เพราะว่ามันเป็นยาง
ทำไมอ่ะ อ๋อหรอ
ใช่ก็หายมันได้กึ่งกลางลูก แล้วก็แบะ
อืม
ไงเฮ้ยตกยังเออ สวยด้วย
โอ้โห อยากจะกิน อยากจะกิน
นี่ โหยางยางเยอะมาก
เหยียบทางนี้เดี๋ยวไม่เจอกล้อง
ไม่เห็นเลย
เอามาร้อง มาร้อง
โอ้
ร้อง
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 อีทอีทนี่โจมันเป็นเสียงหมูอะ
โอ้
ให้มันบอกว่าผ่าหมูเนี่ย
ทำได้ไหม
ตัวเท่าหมูป่าเลยเนาะหมูเด็กอะ่ะ
อืม
ทำได้ไหมนะ
เฮ้ยไม่ใช่นะ หมูป่านี่แม่หมูเลยนะเนี่ย ถ้าหมูป่า
เออ นั่นแหละ
โอ้โห พระเจ้า สู้เขาที่รัก สู้เขา
ว้าว
อ้ายเดี๋ยวกระจกแตกเด้อ
อ่ะมาลงก่อน
โอ้โห สุกใช่ไหมลูก
โอ้เปลือกอย่างหนา โอ้โหอย่างมันอะเอ้ย
มันเป็นอย่างนี้แหละ
อย่างอันนี้เลยอะอย่างยางอะจับไปมีแต่ยาง
อืม
มันโดนเม็ดมันคือ
สุดยอด
เธอแหกเลย เธอหรือว่าเธอต้องหมุน หมุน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 ที่รักหมุนดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
วางระวัง
รักหมุนแล้วอีโอ้ยางไหลเลยอะ
ใช่
มา
เอาติด เอาติดเลย
สำเร็จไหม
สำเร็จ
สำเร็จ
ทุเรียนดูปอกง่ายไปเลยอะ
ใช่
เจอขนุนอะทุเรียนดูปอกง่ายอะ
ขนุนทั้งยางทั้งอะไร
อ่ะมือนะ
มา เดี๋ยวเราใส่ถุงมือไว้ดีกว่า เราเหมือนเราจะโดนยางเลย
ใช่ เอามาให้หมาอีกข้างดิ
อ่ะ
สุกแน่นะ
อุ้ย แล้ว
เอ้ย
เอาขึ้นวางข้างบนไหมดีกว่า
โอ้
โอ้
ชิ้นใหญ่
ว้าว
ตรงนี้ก่อนผ่าตรงนี้
ดูครับคน
ดูนะคะ
เอายกขึ้นดิมายกขึ้นไหวไหม
ใหญ่มาก อึ๊บ
อุ้ย
นี่ค่ะ
นี่
เดี๋ยวบอกให้
โอ้โห ยาง
เอามีด
ตรงนี้ผ่ากลาง
อุ้ยนี่คือยางทั้งนั้นเลยเนี่ย แล้ว
ใช่
ใช่
เวลาเรากินคือเอาไปล้างก่อนเหรอ ค่อยกิน
น้ำมันถูแล้วก็ไปล้าง
ไม่ล้างถ้าล้างมันจะ
เออ แต่ถ้าล้างมันก็จะแฉะน้ำ
ไม่ล้างไม่ล้าง เดี๋ยวจะเอายางออกให้แป๊บนึงใจเย็นครับ
โอเค
แล้วมันมันออกมาได้ไงวะ
เนี่ย
โอ้ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ
มาชิมแล้วเนี่ย เนี่ย
มันไม่เห็นเหลืองเลย
เนี่ย
อืม
อืม
กรอบหวาน
ไปเรียกคนอื่นมากินด้วย
อืมอร่อย
บอกไอ้พี่ร้านมากินขนม
มันจืดๆเหรอลูก
หืม
มันจืด
เออ มันจืดเนาะ
มันยังไม่สุกดีครับ
แล้วรีบปอกทำไมอ่ะ
ๆจริงเหรอ
มาอยากกินก็เลยรีบบอกไง
ไม่มาคิดว่ามันทำไมมันมีกลิ่นแรงมากกว่ามันเน่าอ่ะ
มันไม่เน่า อีกสักวันสองวันน่าจะอร่อย วันนี้ก็อร่อยแล้ว
เอา
มันก็เหมือนตลาดแหละน่าจะเป็นพันของ
น่าจะเป็นพันเขาแหละ
แต่ว่าสีมันอ่อนมากเลยนะ มันไม่เหลืองเลย
เนี่ย
แต่ตลาดเขาก็ขายแบบนี้กันแล้วเขาเร่งไง
อ๋อ
ตลาดเขาบำรุงอันนี้เป็นแบบธรรมชาติ
นี่แม่งลูกเบลเลอร์เลยอะ
อันนี้เก็บเม็ดอย่างเดียวรอเม็ดเนี่ยมั้ย
อืม เก็บเม็ดลอย
เก็บเม็ดรอ
เดี๋ยว เราเอาเม็ดไปต้มได้ด้วยนะคะ ใครเคยกินเม็ดขนุนต้มมั่ง
อ๋อที่พี่ฝ้ายกินวันนั้นอ่ะนะ
ใช่
อืมคนสมัยก่อนน่ะเขาจะเอาเม็ดขนุนไปต้มกัน
กินแทนมันไงมัน
อะอันนี้ อันนี้ไม่ใช่เนาะ
ได้
อุ้ยระวังเสื้อนะนะ
เรียบร้อยน้องไม้น่ะ
มียาง เรียบร้อยจบเจ้า อืมกินไป
มาว่ามัน
มันจืดเนาะ
จืดเออ
แต่มันก็อร่อยอยู่ อร่อยแบบจืด
เฮ้ยไปหล่นเก็บแล้ว
ๆโอ้ย
กระโดดกระโดด
เฮ้ยอืม
เราร่วมด้วยช่วยกัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขนุนค่ะ
ขนุน
เอาทิชชู่ซับมาทิชชู่ซับซับซับ
ตามอะไร
ซับยางนะจริงๆเขาเอากระดาษ
เอาทิชชู่
โอ้ยยางเต็มเลยอ่ะ
นะ
หนูทาน้ำมันที่มือแล้วก็เอาทิชชู่ซับ
เนี่ยทิชชู่
ไหนพี่ฝ้ายมาท
เอาทิชชู่ใส่น้ำมันอ่ะ แล้วก็ซับ
นี่หรอ
เนี่ยนี่หล่นออกมา
ยาง
เฮ้ยแต่ที่ต้น
เหรอ
ไม่ใช่
ต้นข้างบ้านเราอร่อยชิบเป่งเลยอ่ะ
อันที่หล่นคือ
แล้วก็ทิชชู่เหรอ
ใส่จานไป
เอาทิชชู่ซับน้ำมันแล้วก็
อืม
ำอันนี้คือเราต้องเริ่มทำยังไงครับ
ซับยาง มันจะได้ไม่
นี่ไงผ่าและแบะ
ทิชชู่ซับน้ำมัน
เอาอย่าไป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 
แบะเลยค่ะแบะ
คน
อย่าไป
แบะ
ที่เป็นคือพี่ฝ้ายนี่ไงพี่ฝ้ายบอกว่าทิชชู่ซับน้ำมัน
นี่ไง แบะไป
ไม้หล่นเต็มพื้นเก็บหน่อยนะ
ใครเป็นคนทำ
ตรงไหน
อ๋องั้นมันน่าจะเป็นยางอย่างนี้ถ้าไม่ทาน้ำมันที่นี่ใช่ไหม
นี่นี่ ฝั่งที่ฝั่งของไม้นี่แหละ
ตรงไหน ของม้าฝั่งนู้น
นี่แบะค่ะ
เอ้ยแบกงี้เลยเหรอ
ใช่แบะอย่างนี้ค่ะ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มาเอายางออกอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
นี่มันจะแกะง่าย
โอ้ยหนึ่งลูกนี่
ไม้หยิบที่พื้น
กินดูดิ
เอายางออก
มันออกมันจะจืดหน่อย
พี่ฟื้นมันเป็นเศษกระดาษเอาไปทิ้ง
อันนี้คือ คือมาเก็บเก็บอันนี้
เก็บใส่นี่ถุง
อันนี้คือยังไงอันนี้คือหนึ่งอันเหรอแกะแกะ
เออ
พี่อาร์มใส่ถุงมือ
ได้แล้ว
ใส่ถุงมือ
ค่ะ
แล้วใส่ถุงมือยาง
ใส่ถุงมือ อ๋อนี่
ยางยางแรงนะ
ยางแรง
นั่นแหละเอาจานมา
ใช้ยางยี่ห้ออะไรยางแรง
อะไรยัง record อยู่เหรอมา
record อยู่
หยุดแล้วก็ตอนอันนี้ก็ได้ถ่ายไม่งั้นก็ไลฟ์สดจริงนะไลฟ์สดก็ได้
เออ
ตอนนี้มันก็ไม่ได้เราไม่ได้ไปตัดอะไรไง
เออ
ไลฟ์สดอันนี้ก่อน
โอเค
โอ๊ยหล่นพื้นไม้หล่นอยู่แล้ว
ให้พี่เอาอะไรมาปูให้ดีกว่ามั้งโจเดี๋ยวพี่เอาถุงเข้าไปครับ
มามา เป็นไงปอกขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือขนุนที่เราได้นะคะ
จ้า
แล้วเราก็มัดหนังยางไว้แล้วเราก็จะเอาไปแช่ช่องฟิสนะคะ ใช่ไหมตัวเอง
ช่องฟรีซใช่ครับมันจะอร่อยกรอบครับ
ใช่ แล้วมันก็จะหวานขึ้นด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ไลฟ์สดอยู่ด้วย <laughs> ใครดูไลฟ์ไปด้วย แล้วก็ได้เจอคลิปนี้ด้วยก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ขออนุญาตไปคุยไลฟ์ต่อแล้วก็ไปเก็บขนุนด้วยนะคะ บ๊ายบาย.